ท่านบุตรศาสนิกนชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนที่สาธรรมิกะทั้งหลายสำหรับเวลาต่อไปนี้ก็ขอได้โปรดฟังเรื่องบุคคลตัวอย่างในเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตรต่อสำหรับเมืวานนี้ มาจบลงตามที่พระบาลีทึ้งกล่าวว่าในขณะนั้นมตัตเกุณลีมานบกำลังนอนผินหน้าหันไปสร้างข้างฝาเรือนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จมาเขามองมาเห็นตอนนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจึงได้สรงเปลี่งชับพัะนรังสี ดัชมีบริการเป็นแสงให้ปรากฏแก่ตาของเขาเพียงแวบเดียวมานพในคิดว่านี่แสงอะไรจึงนอนพลิกกลับมาเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงคิดว่าเราอาศัยบีดาเป็นผานจึงไม่ได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้มีพระมหากรุณาธิคุณทั้งป่านนี้ ถ้าทำการขนขวายได้กายหมายกว่ามว่ากายก็ไม่มีโอกาสจะได้ไหวพระการถวายทานก็ไม่มีเ้าว่การฟังธรรมก็ไม่เคยฟังทั้งนี้เพราะว่าพ่อและแม่เป็นมิชฉาทิฏฐิแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่มือทั้งสองข้างของเราก็ยกไม่ไหวกิ อื่นที่ทําสการะแกองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่มีจะมีก็แต่น้ําใจเท่านั้น,น,นจริงๆเขายังน้อมน้ําใจเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาด้วยจิตที่เรื่มใสจริงๆสำหรับวันก่อนมาหยุดไว้เพียงแค่นี้วันนี้ก็จะต่อไป เป็นนั้นว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงดมริว่ามัตต่กุณล,ลีได้เห็นเราเพียงเท่านี้ก็เป็นการพอแล้วเพราะว่าการเห็นของมาเรั้าทีเพราะโดยการที่มานบนี้ได้ทำใจให้เรืม่มใสในเราเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นกุศลใหญ่ เอจนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ทรงสนด็จเสด็จหลีไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรกำลังเสด็จกลับรับตายไปนั่นเองมัตเตกรุณีมานพมีจิตเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ะาพยเจ้าไม่คลายจิต ในขณะนั้นเขาก็ทําลายเนี่อว่าชีวิตของเราเขาก็ถึงตักใสคือทํากาละแล้วเป็นอันว่าเขาตายกำลังที่มีจิตเรื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา <c oughs> ตามพระบาลี่ด้กล่าวว่า <c oughs> ตามพระบาลี่ด้กล่าวว่าเหมือนกันนอนหลับกลับตื่นขึ้น เขาไปเกิดในวิมานสูงประมาณ30มสิบโยนในดาวดิงสถิวโลกสำหรับในตอนนี้เขาแวะข้างทางสนิดหนึ่งว่าการที่องค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงมีพระมาหากรุณาธิคุณในมัตตกลีเทพบุตรพระโทษในมัตตกลีมานบ ว่าเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม้แต่ไหวพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไหว้ทำความคเคารพในกายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เคยมีแม้แต่ทานก็ไม่เคยถวายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อของเขาเป็นผ่านคือเป็นมิจฉาทิฏฐิ <c oughs> ป็นได้เพียงว่าเขาได้เห็นพระพุทธเจ้าครั้งเดียวมีความเลื่อมใส แล้วก็ใจจับอยู่ในพระพุทธเจา้าเพียงชั่วขณะจิตเดียวเขาก็ตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีวิมานสูงประมาณ30โยชน์การที่มัตเตคุณดลีมานบมีความเคารพในพระพุทธเจา้าท่านเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน ที่ท่านมัตตกุณลีมานบหรือว่ามัตตกุณลีเทพบุตรได้วิมายขนาดนั้นถ้าเราจะเทียบกำลังใจที่เรามีความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้ากันมาตั้งแต่เกิดหรือแม้ว่าจะเพิ่งมมีจิตเลื่อมใสเพียงแค่เดือนสองเดือน9วันสิวันก็ตามที เปรียบเทียบกับวัตถกุณลีเทพบ,บุตรพวกเราเคยให้ทานตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายทานแด่พระสงฆ์บ้างให้ทานแก่คนบ้างให้ทานกษสัตว์บ้างทั้งนี้เพราะว่าเป็นบุญกิิยาวัตถุอันหนึ่งข้อแรกที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นบุญนี่เราเคยทา และการสมาทานศีลเราก็เคยสมาทานฟังเทศแล้วก็เคยฟังและนอกจากนั้นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุทโธเราก็ทำกันเป็นปกตินอกจากนั้นในด้านวิปัสสนาญาณแล้วก็กิจแล้วก็ธรรมะอย่างอื่นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราก็ทำ เมื่อเราลองเปรียบเทียบตัวของเราเองว่ามาตัตตกุณฑลีเทพบุตรมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเพียงชั่วขณะจิตเดียวท่านตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชช้นดาวะเดิงสถิวโลกมีวิมานสูงถึง30โยชน์ได้แต่บุญที่เราทำนี้มากมายกว่ามาตัตตกุณฑลีมากนะัก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทั้งหลายยังไม่คลายความมั่นใจในความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเรายังบูชาความดีของท่านคืนหนึ่งสนับสนุนพระพุทธศาสนาด้วยการบริจาคทานการบริจาคทานจะให้กับพระหรือจะให้กับคนจะให้กัตว์ก็ตาม ชื่ว่าทําไปเดินนัดเมตตาจิตที่อันนี้ชื่อว่าเป็นจิตที่มีความผ่องใสนอกจากนั้นหากว่าจะท่านจะบูชาพระพุทธรูปพระพุพะทธธรรมประสงค์ด้วยเครื่องเสกาวรามิตรเช่นดอกไม้ทบเทียนเป็นต้นเพียงเท่านั้นก็ชื่อว่ายังดีกว่ามัตตกุณฑลีที่ประมุต เราไม่ได้กุณาลีเทพบมุตแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มีหากว่าท่านหลายบางท่านจะประบูชาองค์สมเด็จพระจินสีด้วยเครื่องดนตรีคือการขับประโคมก็ดูตัวอย่างท่านเทพบุตท่านหนึ่งที่มีนามว่ามาลาพาลีเทพบุตท่านผู้นี้จะไปทไหนก็ตามปรากฏว่ามีเครื่องดนตรีติดตามอยู่เสมอ ทั้งนี้กระรพะว่าท่านในสมัยที่เป็นมนุษย์เคยบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครุดิยางดนตรีที่เบริการหนึ่งเราฟังธรรมเราปฏิบัติตามธรรมขึ้นชื่อว่าบุญทั้งหมดเป็นมหากุสล์จะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนไม่คลายความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญที่เราจะได้จากการบำเพ็ญกุศลน,นี้จะมีอนุภาพยิ่งใหญ่กว่ามาตัตตคุณดลีเทพบุตรมากขอพูดไว้เพียงเท่านี้ไม่ได้การสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำวันก็เหมือนกันเราก็ทำได้มากกว่ามาตาัตตคุณดลีเทพมุตรนี่เล่าเรื่องนี้กันต่อไปฝ่ายพรามพูดทำชาบรญญัตหมายกว้างครามทวินพ่อ เมื่อลูกชายตายแล้วก็ทำชาวมรินนกิคือการเผาเผาแล้วก็มีแต่การร้องไห้อีกคนิ่คิดถึงลูกแล้วเวลาลูกอยู่จะรักษาก็เกรงเกรงจะเสียสตังค์จะหาหมอมาสายก็รักษาก็เกรงว่าจะเสียค่าจ้างจะเดียกมาฝันข้าวเกรงว่าจะเสียค่ายา ตอนนี้เวลาลูกตายทำยังไงนั่งร้องไหย้ยืนร้องไห้นอนร้องไห้เดินร้องไห้ร้องไห้ตามอัจฉริยะใสนี่เป็นเรื่องเขาคนขี้เหนียวเป็นว่าแกก็ไปยืนอยู่ที่ประช้าเวลาตอนเช้าเช้ากินข้าวแล้วทุกวันแกก็ไปที่ประชาเสมอเสมอเป็นประจำ ไปแล้วก็ร้องไห้พรางบนพรางว่าเจ้าลูกรักคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนเวลานี่ขอให้มาอยู่กับพ่อพ่อ,พอกำลังมารับเจา้าก็ว่ากันไปเหมือนกับคนบ้าบ้าหรือไม่บ้าคนที่ร้องไห้ถึงคนตายบ้าหรือไม่บ้าความจริงก็น่าจะบอกว่าบ้า นี้ก็ว่ากันไปใหม่ตามเรื่องเป็นอันว่าเวลาลูกอยู่ไม่มีความปราณีในลูกเห็นว่าทรัพย์สินมีค่ากว่าชีวิตของลูกไม่ยอมรักษาลูกแต่ว่าพอลูกตายไปยืนร้องไห้อยากจะให้ลูกกลับมาก็ลองคิดดูคนประเภทนี้คนดีหรือคนบ้าก็ว่ากันไปตามอธัธยาศัยตามพระบาลีที่กล่าวว่าแม้เทพบุตร คือมตัตตกุณฑลีเทพบุตรที่มองเห็นพระพุทธเจ้าวแวบ,บเดียวมีจิตเรื่อมใสในพระพุทธเจา้าเวลานั่งเขาไปเป็นเทวด,ดานั่งแลดูสมบัติที่ตนได้แล้วยิงได้มาคิดว่าดีสมบัติที่เราได้มาน,นี่เพราะัยอะไรเป็นเหตุเมื่อพิจารณาไปแล้วก็ทราบว่า นี่อานิสงส์ที่ได้อย่างนี้เพราะอาศัยมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลก e เชตโดยเฉพาะและเราก็มีเวลาเลื่อมใสบัดเดียวเดียวเท่านั้นไม่มีเวลานานเลยเป็นสิ่งนี้อัศจ,จรรย์จริงๆเราเกิดมาถึงอายุสิบหกปีพ่อของเราเป็นคนไม่ดีไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นคนขี้เหนียว เงินทองไม่อยากจะใช้มีทรัพย์ถึงแปดสิบโกดแต่ด้วยว่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราทรัพย์ส่วนนั้นไม่ได้มีประโยชน์เลยเราอยู่ก็ไม่มีประโยชน์เราตายมาแล้วทรัพย์ส่วนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่เราจะพึงได้ก็คือความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงเท่านั้นเพื่อนนั้นว่าท่านทั้งหลายที่ตั้งใจบูชาพระ ตั้งใจภาวานาวิีวิโสพระกว,วารังสมาสัพพุทโธก็ดีหรือว่าภาวานาวะพุทโธก็ดีภาวานาวะรหังก็ดีจงภูมิใจได้ว่าอย่างเร็วที่สุดท่านตายไปแล้วจะมีผลดีเช่นเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตรแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วทุกท่านที่กําลังนั่งฟังอยู่นี่ทําบุญดีกว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรมาก ปริมาณข้างบนก็สูงกว่ามากฉะนั้นทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ที่มัตตกุณฑลีเทพบุตรได้ยิ่งเชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่เป็นทิพย์น้อยกว่าที่ท่านหลายจะพึงได้มากมายเล่าเรื่องของท่านต่อไปท่านมัตตกุณลีเทพบุตรจึงคิดต่อไปว่ารามเวลานี้รามผู้เป็นพ่อของเรา <c oughs> มายืนร้องไห้ยอยู่ในป่าชา <c oughs> มายืนร้องไห้ยอยู่ในป่าชาในเวลาที่เราไม่สบายก็ไม่ยอมจะหาหมอมารักษาเก็บยาม,มารักษาเองเวลานี้สิดันมายืนร้องไห้บนว่าเราอยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่ไหนลูกรักอยู่ที่ไหนเวลานี้พ่อต้องการให้ลูกกลับมาเราควรจะทรมานแก ให้มีความรู้สึกสำนักตนว่าไอ้ก,กรรมที่เป็นเมิจ้าทิฏฐิเป็นอารมณ์ของทุโดยชนคือความชั่วที่ไม่พยายามให้แม้แต่ทานการกุศลอย่างนี้เป็นของไม่ดีเมื่อคิดอย่างนี้แล้วยุเนได้แปลงตัวของเขาเวลานี้เขาเป็นเทวดาก็แปลงตัวของเขาเหมือนกับคนเดิมคือมัตตกุณดลีมานพ แล้วก็มายืนอยู่ข้างๆประชายยืนกอดแขนแล้วก็ร้องไห้อยู่ใกล้ๆพระชาใกล้ๆก,กับที่พอ่อเคยยืนร้องไห้เป็นอนุภีเทวดากับตาพรามขี้เหนียวร้องไห้แข่งกันเวลานั้นแต่พรามก็เห็นเขาแล้วก็คิดว่าเอออันนี้มันเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายไปแล้ว ถ้าเจ้ามานบคนนั้นไม่ยืนร้องไห้นน่มันร้องไห้ต้องการอะไรของมันเจ้ต้องถามดูเมื่อคิอ้จะนี้แลเขาก็ถามว่านี่เธอเธอแต่งตัวแล้วเหมือนกับมัตเตรุนดลีลูกชายของเรามีระเบียบดอกไม้เป็นเครื่องประดับประดามีตัวหอมฟุ้งไปเหมือนกับจันเหลือง กอดแขนร้องไห้ข้าคคนอยู่ในที่ใกล้ประชาน,นี้อยากจะถามว่าเธอนะมีความทุกข์อะไรมานนแปลงเดียกล่าวกับพรามว่านี่คุณลงุง <c oughs> ผมมีรถรถอยู่คันหนึ่งแต่ตัวรถสร้างเรียบร้อยแล้ว <c oughs> ตัวรถที่สร้างเรียบร้อยแล้วทำด้ทองคำล้วน มันสวยงามผุด่องละอองตายจริงๆมันเสร็จแต่ทว่ายังหารอรถยังไม่ได้ที่มายืนร้องไห้เพราะว่าอยากจะได้รอรถที่ถูกใจถ้าไม่ได้รอรถก็จะยอมเสียชีวิตยืนร้องไห้มันอยู่แบบนี้จนกว่าจะขาดใจตาย <c oughs> <c oughs> ในขณะนั้นตาพรามขี้เหนียวจึงถามว่า นี่นะพ่อคุณพ่อมหาจำเริญอยากจะถามว่าล้อคุณเดียวที่เธอต้องการนั้นเธอต้องการจะให้ทำด้วยอะไรจะทำด้วยตงคำหรือหรือว่าทำด้วยแก้วก็ตามหรือว่าจะทำด้วยโลหายก็ตามจะทำด้วยเงินก็ดีขอพ่อคุณจงบอกกับฉันมาเถิด ฉันพร้อมที่จะรับแต่กานทาให้เธอต้องทุกอย่างตามที่เธอต้องการแหมเขานิใจดีนะเห็นว่าชายคนนี้ที่ยืนร้องไห้มันเหมือนกับลูกชายที่ตายจริงๆแก <c oughs> เกิดความรักเข้ามาเขานี้เอาอะไรอยากจะคิดจะเอาอะไรก็ได้จะล,อดลด้อรถจะทําได้ทองคําก็ได้จะทําได้แก้วมันนีจะทําได้โลหะจะทําได้เงินอะไรก็ได้ทุกอย่างดู ดูคนลูกแท้แทไม่รักพอลูกตายไปแล้วก็ไปรักคนที่มีสภาพใครลูกคนนี้ถ้าไม่บ้าก็บอตังเรื่องต่อไปเป็นกล่าวว่ามานพได้ฟังคำนั้นแล้วก็คิด,ดว่าไอ้รามคนนี้เวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นลูกของแกเนี่ยเวลาที่เราป่วยยาแกก็ไม่ยอมเสียค่ายา หมอแกก็ไม่ยอมเสียท่านมาเห็นเรามีรูปร่างคล้ายๆกก่ลูกของตัวยืนร้องไห้อยู่ยังสามารถจะพูดว่าเราต้องการล้อรถทําด้วยอะไรก็ได้มีทองคําเป็นต้นนี่แกแสดงความเป็นคนแปลกทําไมเป็นอย่างนี้แต่เถอะเราจะต้องแกล้งแกเล่นดูกําลังใจของแกสิว่าแกจะว่ายังไง เมื่อเขาคิดอย่างนี้แล้วจะเนี่ยกล่าวว่าคุณลงุงท่านจะทาล้อให้แกเข้าไปเจ้าโตสักเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นล้อรถตี่ทาให้โตขนาดไหนพรามน,นั่นก็กล่าวว่าเธอต้องการเท่าไหร่โตเท่าไหร่ฉันทําให้เท่านั้น <c oughs> ตอนนี้ท่านกล่าวเป็นบาดประคาถา <c oughs> นี่เสียงมันจะแย่ซะแล้ว ตอนนี้ท่านกราบเป็นบาปไปคาถาว่าเข้าไปเจ้าเป็นนั้นว่ามานกขเขาบอกว่านี่เข้าไปเจ้าต้องการล้อเนี่ยพิเศษมันไม่ใช่ล้อธรรมดาเพราะรถนั้นทำด้วยทองคาสวยงามมากต้องการดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ทั้งสองดวงนี้เอามาเป็นทำทำเป็นล้อเข้าไปจะล้อรถชนเข้าไปเจ้าขอได้โปรด ขอท่านในโปรดให้พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองดวงน,นั้นเอามาเป็นล้อรถขึงข้วาเจ้าเชดีเหมือนกันนี่เทวดาย่โคน <c oughs> เวรา,มาน,นั้นวม่ามานพเั็งกล่าวซ้ํากับเขาว่าพระจันทร์ก็ดีพระอาทิตย์ก็ดีย่อมส่องแสงเป่งคู่กันในวิธีทั้งสองรถขึงข้วาเจ้าทําได้ทองคํา จะได้มีงามสมกับลอ้อทั้งสองนั้นถ้าพราหมณ้ฟังก็ตกใจคิดว่าเอไอเจ้าเด็กคนนี้นี่มันจะบ้าหรือจะบอกกันแน่เนาะมันจะเอาพระจันทร์และพระอาทิตย์มาทำลอ้อนี่ชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนเขาคิดแบบนี้บ้างแกกินเงี้ยบอกว่านี่พระคุณเธอปรารถนาของที่ไม่สมควร ไม่มีใครเขามีความต้องการอย่างนี้เธอนี่มันคนโง่จริงๆเพราะอะไรเพรางเันเข้าใจว่าถ้าเธอต้องการพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อของเธอนี่เชงคิดว่าเธอจะตายเปล่าไม่มีโอกาสหรอกใครที่ไหนจะเอาพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อรถของตนได้ ตามพระมารีทีงกล่าวต่อไปว่ามานพที่ี้พูดกับพรามนั้นว่าก็คนพูดร้องไห้อยู่และก็มีความต้องการสิ่งของที่ปรากฏอยู่คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาท่านถือว่าเราเป็นคนโง่หรือว่าบุคคลที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ไม่ปรากฏ เช่นท่านคือเวลานี้ลูกชายของท่านมันตายไปแล้วมันอยู่ที่ไหนท่านก็มองไม่เห็นท่านมายืนร้องไห้เรียกลูกชายของท่านต้องการต้องการลูกชายของท่านก็อยากจะทราบว่าข้าพเจ้ากับท่านสองคนเนี่ยัยงข้าพเ,เจ้าต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาเป็นรอรถแต่สิ่งทั้งของทั้งสองอย่างนี้มองเห็นได้ แต่ว,ว่าชีวิตลูกชายของท่านที่ตายไปแล้วเวลานี้ท่านมองไม่เห็นและท่านก็มานั่งบนลำพึงลำพันต้องการลูกชายของท่านอยากจะทราบว่าเราสองคนนี้ใครจะโง่ก,กว่ากันท่านไปฟังฟังแล้วก็ลองคิดว่าคนสองคนนี้ใครจะโง่ก,กว่ากันแล้วเขายังกล่าวว่าแม้ความ ไปในความมาของพระจันทร์อันนี้ยากเป็นคาถานะและพระทย์ก็ย่อมปรากฏอยู่คือธาตุธาตุคือควันนะแห่งพระจันทร์และพระทย์ก็ปรากฏอยู่ในวิธีทั้งสองส่วนทั้งสองส่วนคนที่ตายไปแล้วละ,ละไปแล้วใครก็มองไม่เห็นบรรดาเราต้องสองพวกข้ามโครนอยู่ที่นี่ใครจะเป็นคนโง่ออกว่ากันนี่ก็ท้าทายกัน <c oughs> แตาความเขาได้สดับอย่างนั้นก็ก็คิดได้ว่าโอ้มานพคนนี้พูดถูกนะความจริงนี่เราไม่โง่กว่าเขาไอ้ลูกของเรามันตายไปแล้วเรามองไม่เห็นไม่รู้อยู่ที่ไหนเรามายืนร้องไห้ที่เขาต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นี่เราหาว่าเขาโง่นิหนา้าโก็เรามันจะโง่กับเขาซะแล้วแต่ริงได้กล่าวว่านี่พ่อคุณ,พ,คณพ่อมาฟ้าจำเริญน,นี่เธอพูดจริงตรง เราสองคนผู้กำลังร้องไห้ยอยู่ในที่นี้รากฏว่าฉันน่ะเป็นคนโง่กว่าเธอนะไม่ใช่เธอโง่กว่าฉันใช่แล้วที่แรกฉันคิดว่าเธอโง่กว่าฉันแต่เวลานี้ฉันทราบแล้วว่าฉันโง่กว่าเธอนี่ฉันอยากจะได้บทที่ทำที่ตายไปแล้วคืนมาเหมือนกับทารกร้องไห้อยากได้โดงจันเรเขอย่างนั้น แค้เด็กมันเห็นดวงจันทร์สวยสงสดมงามก็บอกพ่อบอกแม่บอกพ่อจ๋าแม่จ๋าฉันอยากจะได้พระจันทร์เจ้าค่ะแบบนี้โอกาสมันไม่มีเป็นนวัตาพรามคนนีก้ก็รับแต่แโง่แล้วต่อต้นไป่า่ก็กล่าวว่าพรามนั้นมีความหายโศกเศร้าเพราะถ้อยคำเข้ามานบนั้น เมื่อจะทำความชมเชยมานบได้กล่าวเป็นคาถาภาสิทธ์ว่าท่านมานดาของเจ้าซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักหนาเหมือนกับบคุคคลดับไฟที่ติดน้ำมันด้วยนะ้ำนี่ว่าฟังยากเลยนะตามบรีถ้าว่าเจ้าย่องย่ความกระวนกระวายทั้งปวงให้ดับไปได้ ท่านผู้บรรเทาความโศกที่งบทขอ้เข้าพเจ้าอันความโศกครอบงำแล้วได้ถอนลูกศอนคือความโศกที่มันเสียดแทงใจข้าพเจ้าออกได้แล้วหนอเข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีลูกสออันท่านถอนเส็นแล้วสุถอนลูกศอนคือความเสียใจเป็นผู้เย็นสงบแล้วพ่อมอนพ่อคุณ พาพเจ้าหายโศกหายร,อายร้องไห้เพราะได้ฟังถ้อยคาของเจ้านี่เขาชมนะชมแล้วเวลานี้เราก็จะฟังมานกเขาตอบกันมายัางไงดีมองเวลาปรากฏว่ามันหมดเวลาเสร็แล้วนี่เป็นอนว่าสําหรับวันนี้เรื่องมาเรื่องมาแตคุณดลีเทพบุตรพราะบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายผู้รับฟัง ก็โปรดยับยั้งไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน mm. เพราะเล่าต่อไปไม่ได้เวลามันหมดขอท่านผู้ฟังทุกท่านจึงกำหนดจดจำคำว่าการภาวนาว่าพุโทโธและนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า mm. เพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียวสามารถเป็นทิวดาบนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกได้บุญของเราใหญ่กว่ามัตตมัตตุนดลีเทพบุตร หากว่าท่านไม่ประมาทในะชีวิตมีจิตกำหนดไว้เสมอก็เข้าใจว่าความดีจะยิ่งใหญ่กว่านั้นเ,เวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ูนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี